พี่น้องเบิ่ง ป่าไม้มันอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้อง ป่าไม้ถือว่าอุดมสมบูรณ์ คนไกลบ้านว่า นี่ไม้นานาพันธุ์นานาชนิดพี่น้อง ไม้ดงไม้ป่าแล้วพี่น้อง เบิ่งอันนี้เดิน ที่เดินซื่อๆ พี่น้อง เดินวัดซื่อๆ เข้าไปทางในเขาเลย เดี๋ยวไปเนาะ มืดคือเนาะ <laughs> อุดมสมบูรณ์อยู่ ไม้ไหลมันไปเลย มากันนี่ บางมากินนี่พี่น้อง พี่น้องรู้จักบางอยู่พี่น้อง บางหัวกระเตียปีกพี่น้อง หมากหยังมันฮ้อนกินตกลงมาเลยอยู่ สัตว์ป่านานาชนิดหลายพี่น้อง ว่าจะเป็นไก่ป่าก็มีพี่น้อง ไก่ป่านี่หลายโพด ไก่ป่าหมูป่า ยุงก็หลาย <laughs> ยุงก็หลายหลายพี่น้อง หลายเลย ไปไหนมาไหนก็ยากกับวี่ไปพี่น้อง วี่แบบว่าฮอด ไม่เป็นไร มันก็ไปบ้านในป่ายางเบิ่ง โอ้ยพี่น้อง มันต้นไม้ตัวนี้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สูงเจียดฟ้าเลยพี่น้อง ยาวสูงอีหลี ให้กัน ให้เทียบว่ามันหยัง งามครับพี่น้อง ยาวลาดสูง พักสูงเนี่ย ต้นไม้ต้นไหน ไม้แดงหมดเลยพี่น้อง บ้านเราก็เอิ้นไม้แดงแล้วพี่น้องเนาะ บ้านนี้ก็ต้องเอิ้นไม้แดงกันน่ะ คิดว่า <laughs> บรรยากาศก็ค่อนข้างร่มรื่นดีพี่น้อง มันเป็นวัดอยู่ในอันอุทยานนะเขาเจ้านี่เพิ่นบ่ให้สร้างต่อนะพี่น้องเนาะ ตามหมู่เพิ่น เพิ่นว่าเขาบ่ให้สร้างต่อ มันเป็นวัดที่อยู่อุทยานแห่งชาติเนาะ ก็เลยแค่ จั่งใด๋เพิ่นเอิ้นโครงการนี่ก็สมัยแต่กี้คนไกลบ้านเคยวัดป่า เคยไปเฮ็ดวัดป่าเพิ่นว่า ป่าคู่กับวัดอิหยังประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่ให้สร้างต่อให้เฮ็ดเทียบอยู่ได้ก็พออย่างนี้นะ บ่ให้มีกิจกรรมอิหยังที่ว่าโด่งดังแนวมาเด่น สิงสารสัตว์ก็สิตื่นสิท่วงนะพี่น้องเนาะ ก็สิย้านอิหยังไปนั่นน่ะ มันเกิดมาแล้วไป กุฏินี่ก็เก่าแล้วพี่น้อง กุฏิตะกี้มันจะอยู่พี่น้อง มันเก่าแล้ว เจ้าเซาสร้างแล้ว ศาลาเพิ่นบอกว่าบอก เอ้ยพี่น้อง โอ้ย หมดหลายสิบล้านนี่แล้ว ตามที่คนไปบ้านมึง มันสร้างต่อบ่ได้พี่น้องเนาะ เจ้าห้ามสร้างเลย เป็นวัดที่ว่ามีความสงบร่มรื่นเนาะพี่น้องเนาะ ตามท่ามกลางบ้านธรรมชาติแสนอันสวยสดงดงาม คือว่าน่ะพี่น้อง จอดรถจอดเรือไปเบิดพี่น้องเอ้ย มาเล่นมาเที่ยวหาหน่อหมอกหน่อไม้ไปกินได้พี่น้อง เพราะว่าเขาบ่ได้ขึ้นไปรบกวนสัตว์เพิ่นนะพี่น้อง หาหน่อไม้มันก็มีเขตจำกัดพี่น้อง มันบอกขึ้นไปก็บ่มีผู้ใดขึ้นไปดอก มันมี <laughs> มันสูง ถ้ามองใกล้ๆนี่ก็ได้กินได้ยากแล้ว พอได้กินได้ยากหน่อไม้ก็เลย สระน้ำเพิ่นพี่น้อง หมดปี ตลอดปี มันมีสระน้ำอยู่นี่ เมื่อวานเมื่อก่อน เมื่อก่อนคนไกลบ้านมาถ่าย ไทยอันเห็ดพี่น้อง ไทยเห็ดไทยหาเห็ดอยู่ เห็ดยังเห็ดยังบ่ ตะกี้วังช่วงมาเลี้ยงมัน เห็ดดินออกเลยพี่น้องมื้อนี้เกิน มันเป็นต้นยางเลยพี่น้อง เกินว่ายางนาพี่น้อง ต้นใหญ่บักใหญ่พี่น้อง ยางนาพี่น้อง เขาเจ้าว่า โอ้ ยุงหลายพี่น้องเอ้ย เป็นพายุงเลยพี่น้อง ไม่ธรรมดา ราคาหลายสิบล้านอยู่ เอาสำหรับพี่น้อง สวัสดีทักทายสุภูทุกคนครับ